เทตำป่าสู่พี่น้องกินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำป่ามาจากตลาดเลยค่ะเด้อนะคะ มื้อเช้าไปตลาดมานะคะ พาลูกๆ ไปซื้อถุงเท้าใหม่นะคะ เพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮือก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ตำป่าของเฮาก็เป็นตาแซ่บ
ตำป่านะคะพี่น้อง ตำป่ายั่วๆ เลย บักหอยอ่ะ แซ่บ มาแซ่บๆ นำกัน
ตำป่าของเฮาก็สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แซ่บแซ่บนะคะ กินบ่เหลือกินบ่ยั้งนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้องนะคะ พอสักพักหนึ่งนะคะ อาหารย่อยแล้วสักพักหนึ่ง พาพี่น้องไทบ้านเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ พากันมาโฮมบุญอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อโฮมบุญกฐินวัดป่าปทุมทิพย์นะคะ จากมื้อก่อนหน้านั้นนะคะ 2-3 มื้อที่ผ่านมานะคะ เป็นกฐินวัดบ้านเนาะนะคะ ส่วนตุงตัวนี้นะคะ เป็นตุงใบโพธิ์ แล้วก็ตุงประดับหลากหลายสีสันนะคะ แม่น้องมะนาวก็เฮ็ดบ่หลายดอกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันจ่อกันโพดนะคะ ก็เฮ็ดใส่ประดับในกฐินวัดป่านะคะ พี่น้องเห็นบ่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พากันซอยกันนะคะ เฮ็ดเสร็จคราวเดียวนะคะพี่น้องนะคะ ในประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็แล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องมะนาวถักไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาแค่มาประกอบใส่ลูกปัด แล้วก็ใส่ดอกรักแค่นั้นนะคะ ก็เสร็จนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ประกอบออกมาก็งามคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ สามารถเอาไปประกอบประดับในบุญอิหยังต่างๆนะคะ ได้นะคะ ได้เบิดทุกบุญเลย จากนั้นนะคะ เฮาก็จะทำการเก็บแล้วนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อโฮมแล้วนะคะ เฮาก็จะเก็บบุญตัวนี้นะคะ อันตุงตัวนี้นะคะ เก็บตุงตัวนี้ไปประดับที่วัดแล้วนะคะ มื้อนี้จะเข้าไปวัดนะคะ เดี๋ยวถ้าเข้าไปรับบุญรับกุศลไปนำกันค่ะพี่น้องนะคะ จะเอาตุงไปประดับแล้วเด้อนะคะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อโฮมเนาะนะคะ มื้อโฮมอันบุญกฐินวัดป่านะคะพี่น้องนะคะ เฮ็ดสี่ชุดนะคะ สี่ชุดกลางๆนะคะ บ่ใหญ่บ่น้อยหลายนะคะ เฮ็ดส่ำพอดี เฮ็ดส่ำงามนะคะพี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่าก็เฮ็ดหลายมื้ออยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ 3-4 มื้อนะคะ ตั้งแต่อันกฐินวัดบ้านแล้วก็ต่อมานี่เลยนะคะ พี่น้องเห็นบ่ งามอยู่นะคะพี่น้องนะคะ สีสันก็งามอยู่นะคะ เฮ็ดน้อยๆนะคะ กะทัดรัดดีนะคะ คันแม่นว่าอันไทบ้านเฮาอยากบูชาไป เพิ่นว่าไปประดับในบ้านมันก็สามารถประดับได้นะคะ เป็นสิริมงคลเนาะ แวบๆ เมื่อกี้นะคะ พี่น้องเห็นปลาบ่กะละมังหนึ่งนะคะ ปลางามๆ นะคะ อันน้าเพิ่นเอามาให้หมกเนาะนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง มาต่อกับเรื่องของเฮาต่อนะคะ พี่น้อง มาฮอดวัดแล้วเด้อนะคะ พี่น้อง ใส่พานถวายหลวงพ่อนะคะ เจ้าอาวาสนะคะ รับพรเสร็จแล้วหลวงพ่อก็เอาไปประดับในกองกฐินของเฮาได้เลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง กองกฐินของวัดป่าปทุมทิพย์นะคะ สวยงามนะคะพี่น้องนะคะ คันแม่นว่า
มีเวลาหลายอาจจะเฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งเวลาเฮาก็บ่ค่อยมีนะคะ เวลามันจ่อกันนะคะ เฮ็ดตั้งแต่อันกฐินวัดบ้านก็พอแฮงนะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องมะนาวเฮ็ดผู้เดียวมา โอ้ยนะคะ คักแฮงเฮ็ดตุงนะคะ จนว่าอันบ้านซองนะคะ ฮกเป็นป่านะคะพี่น้อง บ่เป็นหยังนะคะ อย่าจ่มเด้อ เดี๋ยวมันจะบ่ได้บุญนำเพิ่นเด้นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอามาฮอดแล้วก็ให้คนที่อันเฮ็ดประดับนะคะ กองกฐินนะคะ เอาใส่นะคะ เอาห้อยใส่นะคะ ก็งามนะคะ
เฮ็ดให้กองกฐินของเฮามีสีสันขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บุญประเพณีต่างๆนะคะ บ่ว่าแต่ประเพณีอิหยังต่างๆนะคะ แม่น้องมะนาวก็พยายามถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง บ่ว่าแต่ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลางนะคะพี่น้องนะคะ เป็นประเพณีที่ไทบ้านเฮายึดถือสืบทอดปฏิบัติกันมานะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกบุญประเพณีหนึ่งนะคะ บุญกฐินเนาะนะคะ ก็มีโอกาสก็ได้เฮ็ด ได้โฮมบุญไปนำกันนะคะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างไปเนาะค่ะเนาะ
ประดับตุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จะเมือบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแฮงใจในการชมคลิปนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุข ขอบคุณหลายๆค่ะ